สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรานะครับในรายการ The Music Plus Music Therapy Series นะครับ แขกรับเชิญของเรานะครับอาจารย์ต้านักดนตรีบำบัดที่เชี่ยวชาญในเรื่องเด็กกลุ่มต่างๆ โดยใช้ดนตรีบำบัดช่วยเหลือในเรื่องพัฒนาการนะครับ ครั้งนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องดนตรีบำบัดสำหรับเด็กในเรื่องการพัฒนาทักษะสังคมแล้วก็ความสัมพันธ์นะครับ หลาย ๆ ครั้งผู้ปกครองมักจะมาถามว่าคุณแม่อยากทราบว่าทักษะสังคมเนี่ยของลูกอะดีหรือไม่ดีอย่างนี้นะครับ
อา ครับ
ทักษะสังคมจริง ๆ แล้วความหมายมันคืออะไรครับ
มันเป็นเรื่องของความสามารถนะครับในการทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นหรือแม้แต่เรื่องของความสัมพันธ์นะครับ
ครับ แล้วถ้าเด็กขาดทักษะตรงนี้หรือว่ามีทักษะตรงนี้ต่ำเนี่ยมันจะมีผลอะไรครับกับเรื่องพัฒนาการ
ครับ โอ้มีหลายด้านเลย
ครับ
<laughs> คือบางทีนะครับเด็กในหลายๆคนเนาะเขาก็จะมีการเรียนรู้นะครับผ่านการเล่นร่วมกับผู้อื่น
ครับ อืมครับ
นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการจัดการอารมณ์เนาะเพราะว่าเวลาเขาเล่นกับเพื่อนๆเนี่ยมันก็จะมีบางครั้งที่แบบ
ครับ อืม
หัวร้างข้างแตกกันบ้างหรือมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเนาะ
อืมๆ ครับ
มันก็ทำให้เด็กอะนะครับมีด้านอารมณ์เนี่ยเข้ามาหลายๆด้านแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีการปฏิสัมพันธ์นะครับ
ครับ ครับ
ด้านการควบคุมอารมณ์เนี่ยเขาก็จะไม่ได้รับการพัฒนาด้วย
อ๋อโอเคเหมือนกับเด็กก็ได้เรียนรู้ในการปฏิบัติกับผู้อื่นแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าผู้อื่นมีอารมณ์ตอบสนองกับเรายังไงเด็กก็ได้รับการพัฒนาการเรื่องนี้
นะครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ จริงๆหรือแม้กระทั่งการเลียนแบบเนาะเหมือนประมาณว่าเล่นเกมด้วยกัน
ครับ ครับ
บางทีเด็กที่เขาได้เล่นกับผู้อื่นนะครับก็เห็นคนนี้เล่นเก่งคนนี้เล่นเก่งมันก็จะมีการดูสังเกต
ครับ ครับ อืม โอ้โฮอย่างงี้ถ้าในช่วงโควิดช่วงที่มี Social Distancing ที่ต้องห่างๆไกลๆอุ๊ยเด็กๆก็จะมีความต้องการทางด้านนี้มากๆเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ ใช่ครับลองจินตนาการดูว่าในช่วงที่วัยผมหรือว่าวัยอาจารย์
อืม
<laughs> ตอนที่เรายังเด็กๆเนาะ
ครับ ครับ
ทุกวันที่ตกเย็นนะครับเราจะออกไปเล่นกับเพื่อน
แน่นอนครับ
หลังบ้านอะไรอย่างนี้มีแบบมีกระโดดยางดีดลูกแก้ว
เออครับดีดลูกแก้ว เตะบอล
บางคนเล่นบอลอะไรอย่างเงี้ยไปวิ่งไล่จับอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในช่วงที่เป็นโควิดอะครับมันเป็นมาตรการเนาะคือเราก็ต้องยอมรับว่าโอเคเราไม่สามารถออกไปได้นะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ อาครับ
การมีปฏิสัมพันธ์มันก็จะเหลือแค่กับญาติกับคนที่อยู่ในบ้านหรือว่าแม้กระทั่งแบบการที่เราแบบอยู่แต่หน้าจอเนาะอันนี้ก็อาจจะต้องยอมรับว่าหลายๆครอบครัวเนาะที่อาจจะไม่ได้มีเวลาดูแลลูกเขาก็จะให้เหมือนแท็บเล็ตมาเด็กก็จะอยู่กับหน้าจอเยอะหน่อยใช่
ครับ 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 อ๋อที่เคยได้ยินว่ามีพัฒนาไปสู่ออทิสติกเทียม
ใช่แต่ก็จะมีบางกรณีในเด็กที่โตหน่อยบางทีเขาจะสามารถสานสัมพันธ์กับเพื่อนในโลกออนไลน์ได้เหมือนกันผ่านการเล่นเกมเนาะแต่ว่า
ครับ อ๋อระดับของเด็กโตใช่ไหมครับ
ใช่ ครับแต่ก็จะทำให้วิธีการเข้าสังคมในเด็กรุ่นเรากับเด็กรุ่นที่โตมากับดิจิตอลไม่เหมือนกัน
อ๋อโอเคเหมือนสภาพสังคมเปลี่ยน
ใช่
วิธีการเข้าสังคมก็เปลี่ยน
ใช่ครับ
อ๋อครับโอ้โฮถ้าทักษะสังคมสำคัญขนาดนี้นะครับ
ครับ
เมื่อกี้ได้ยินว่าการเล่นช่วยพัฒนาทักษะสังคมใช่ไหมครับโอ้ดังนั้นภาพรวมของการเล่นเนี่ยจึงสำคัญใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับค่อนข้างสำคัญมากๆจริงๆมันก็จะมีหลายระดับเนาะประมาณว่า
อ๋อ อืม
เราจะสังเกตในเด็กหลาย ๆ กลุ่มเนาะ
ครับ
บางคนอาจจะโอเคเห็นเพื่อนเล่นอยู่
อืม
เรานั่งดูอยู่ข้างนอกนะครับเหมือนแบบไม่แน่นอนประมาณว่าแบบสังเกตจากข้างนอกเป็นหลักเหมือนเขาจะรู้สึกปลอดภัยที่จะเล่นอย่างนั้นหรือบางคนก็จะแบบ
อืม ครับ อา
นั่งเล่นอยู่คนเดียว
เล่นคนเดียวอืม
ครับหรือบางคนเขาก็จะแบบเห็นเขาเล่นตรงนี้เราก็เล่นของเราเหมือนกันแต่ว่ายังไม่เล่นร่วมกัน
ครับ อ๋อ
อ๋อหรือบางครั้งก็โอเคเข้าไปในกลุ่มเลย
อ๋อครับ
ครับแล้วสุดท้ายถ้าแบบดีๆเลยแบบ tag team เลยอ่ะ
อืม
5 ต่อ 5อะไรอย่างนี้
อ๋อเหมือนถ้าเราเห็น
ใช่
<coughs> ลูกหลานของเราเนี่ยระดับการเล่นของเขาแตกต่างกัน
ใช่
ถ้าบางคนแบบเข้าไปจอยโอ้โฮนำเพื่อนเล่นได้อันเนี้ยเยี่ยม
ครับ ใช่ยอดเยี่ยมเลย <laughs> number one
แต่ถ้าบางคนแบบยังไม่กล้าเข้ารู้สึกไม่ปลอดภัยก็จะเล่นคนเดียว
<laughs> ครับ ครับ ใช่
อ๋อ
อาจจะยังรู้สึกว่ายังไม่กล้าเข้าไปร่วมวงรู้สึกแบบเคอะเขินที่จะขอเพื่อนเข้าไปเล่นอะไรอาจจะแบบกลัวว่าโดนเพื่อนว่าว่าเอ้ยแบบเอ็งเล่นไม่เป็นนี่หว่าอะไรอย่างนี้ใช่
ครับ อ๋อ ครับ อื มๆๆแล้วดนตรีเนี่ยช่วยส่งเสริมเรื่องนี้ยังไงครับ
โอ้ก็มีหลายเรื่องเลยนะครับเรื่องแรกคือตัวดนตรีอะครับมันทำให้
อืม ครับ
เด็กเนี่ยรู้สึกถึงความปลอดภัย
อื
นะครับแบบ secure นะครับ
ม
สมมุติว่าผมกับอาจารย์ปุ๊มีเพลงที่ชอบเป็นเพลงเดียวกันในเพลง
ทรงอย่างแบด
ทรงอย่างแบด
อา
<laughs> พอมันอยู่ด้วยกันได้นะครับมันก็จะมีการปฏิสัมพันธ์เช่น
ครับ อืม
ร้องเพลงด้วยกันหรือว่าบางทีผมเล่นกีตาร์อาจารย์ปุ๊ตีกลอง
อืม ทรงอย่างแบด
ตึงตึงโปร
ตึงตึงโป๊ะ
<laughs> อะไรประมาณนี้ครับก็จะทำให้เกิดการปฏิสัมพันธ์ในกลุ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ อ๋อ ครับครับ
ครับแล้วก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็มาจากการที่ดนตรีเนี่ยมันทำให้เกิดอารมณ์เชิงบวกอาจจะสังเกตได้ว่าเวลาที่ผมทำงานกับเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีพวก Baby Shark เล่นเพลง Baby Shark ให้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหเด็กตาลุกวาวเลย
ครับ
นะครับเขาก็มาร่วมเล่นกับเราจากที่ปกติเหมือนแบบนั่งอยู่มุมห้องไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ นอกจากอารมณ์เชิงบวกที่ดนตรีสร้างให้
ครับผม
prefer ที่เด็กๆชอบนะครับดนตรีนี่ยังช่วยอะไรอีกครับ
ครับ ใช่ ตัวของดนตรีครับมันก็จะมีการแบบเป็น
อืม
structure เป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้น
อาเป็นลำดับ
เนาะประมาณว่าทรงอย่าง bad แล้วก็ sad อย่างบ่อยมันเหมือนมันเป็นบล็อกเป็นบล็อกมันทำให้เกิดการคาดเดาได้
อืม อา อ๋อ
นะครับคือบางครั้งเนี่ยเราก็สามารถโอเคเดี๋ยวเรามาแบ่งท่อนกันก็ทำให้มีการเล่นเป็นเกมเล็กๆขึ้นมาได้
อืมๆๆ อ๋อ
ใช่หรือมีกติกาเช่นแบบเติมคำในช่องว่าง
อ๋อ
ทรงอย่าง
แบดอ๋ออย่างบ่อยเด็กก็อยากจะเติมอยากจะจอยด้วย
sad อย่าง ใช่ ใช่ครับหรือบางครั้งมีท่อนเนี่ยโทพอนุ่มแบดที่มันวากอะไรอย่างเงี้ยครับเด็กเขาก็จะรอแหละอู้ผมรอท่อนนี้มานานมากๆใช่
อ๋อ อาอดทนรอได้
<laughs> ใช่ครับ
อ๋อ
อย่างแรกนะครับมันก็จะมีเรื่องทักษะสังคมในด้านต่างๆที่เราจะต้องพิจารณานะครับว่าในเด็กกลุ่มเนี้ยเขามีความต้องการด้านไหนบ้างอย่างเช่น
ครับ อืม
บางคนเขาจะมีอาจจะมีเรื่องของการเข้าหาผู้อื่น
อืม
ก็เราจะต้องใช้ตัวดนตรีนี่แหละทำให้สภาพแวดล้อมในตอนนั้นนะมันดูปลอดภัย
โอเค
นะครับพอมันพร้อมปุ๊บเนี่ยเด็กพร้อมเราพร้อมเข้ามาจอยกันหรือว่าเด็กคนนี้พร้อมเด็กสองคนพร้อมเข้ามาจอยกัน
อืม อืม อ๋อ อ๋อ
ทำให้มันเกิดกลุ่
ทำให้เกิดกลุ่มขึ้นอย่างเช่นเด็กที่
มขึ้น ใช่
ชอบเล่นคนเดียวไม่กล้าเล่นกับคนอื่นที่บอกไม่รู้สึกปลอดภัยแต่พอได้เพลง
ครับ ใช่ ใช่
Baby Shark
อ่า
เล่นก็ได้เพราะว่าเพลงนี้รู้จักกัน
ใช่
แล้วเขาก็มาจอยกันทำให้เกิดทักษะสังคม
ใช่ครับ ใช่ครับพอมันไปได้มากขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะเริ่มอะไรที่มันมีเกมกติกาอะไรให้มันท้าทายมากขึ้นได้
อืมเออ
เด็กบางคนอาจจะชอบความท้าทาย
ครับ
นะครับบางคนแบบโอ๊ยแบบผมกิจกรรมนี้มันง่ายมากเลยเดี๋ยวครูลองอะไรให้ยากๆหน่อยกับบางทีการที่ทำกิจกรรมที่มัน
อืม อืม
challenge มากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้เขามีโฟกัสกับกลุ่มเนี่ยมากขึ้นพอเห็นเพื่อนเล่นปุ๊บ
ครับ อื
อีกคนนึงเขาก็แบบโอ้โหฉันอยากเล่นด้วย
ม เพราะเพื่อนสำคัญกับเขาใช่ไหมครับถ้าเราแบบผู้ปกครองหรือว่าคุณครูสั่งให้ทำ
อ่า ใช่ ครับ ครับ
จะรู้สึกไม่อยากทำบ้างแล้วหรือว่ามันถูกบังคับ
<laughs> ครับ
แต่พอเห็นเพื่อนตีตึงๆๆเฮ้ยอยากตีบ้าง
มาแล้ว อยากเท่บ้าง
อยากเท่บ้างเจอทรงอย่างแบดอย่างงี้นะครับเพลงกิจกรรมที่ทางอาจารย์ต้านะครับจะมานำเสนอนะครับให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับมีอะไรบ้างครับที่ช่วย
ใช่ ใช่ครับ
ในเรื่องทักษะสังคมและความสัมพันธ์ครับ
อย่างแรกนะครับจริงๆเราจะเริ่มอะไรจากที่ basic มากๆนะครับจริงๆแค่การ
ครับ
ร้องเพลงร่วมกันนะครับอาจจะเริ่มจากคนในครอบครัว
อืม ครอบครัว
หรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มเพื่อน หรือว่าเด็กด้วยกันอะไรเงี้ยครับมันทำให้มีการทำกิจกรรมร่วมกันเนาะทำอะไรไปในทางทิศทางเดียวกันเนี่ยมันก็จะได้เรื่องของสังคมด้วยนะครับ
อืมๆ โอเคเอ๊ะอย่างงี้แล้วการเรียนดนตรีล่ะครับไปเรียนดนตรีไปสีไวโอลินไปเป่าฟลุตอย่างงี้เป็นการเพิ่มทักษะสังคมไหมครับถ้าเราใช้ดนตรี
ครับ ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าวิธีการนำไปใช้ เหมือนถ้าเกิดว่าเขาเรียนไปจนถึงระดับหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วเขาอาจจะเจอคนที่อยู่ในเลเวลเดียวกัน
เออ
ที่แบบฟอร์มวงมาเลย
โอเค
ก็จะมีด้านนี้เข้ามา
โอเคงั้นการฟอร์มวงคือการ
ครับ
เพิ่มทักษะสังคมแน่ๆนะครับ
ครับ
เพราะว่าต้องเล่นหลายๆคน
ใช่
เดี๋ยววันนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับที่เราจะนำเสนอนะครับ
โอเคครับ ก็จะมีเรื่องของกิจกรรม group drumming นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นกิจกรรมที่ใช้กลองเป็นหลักหรือว่าเครื่องเคาะหรืออะไรก็ได้ที่มันทำให้เกิดการกระทบและเกิดเสียงนะครับ
อ๋อ
อันที่2เราจะใช้เป็นผ้าสคาฟมานะครับ
อืม ผ้าสครับ
เราอาจจะมีเพลงให้นะครับ แล้วก็มีการแบบทำผ้าท่าตามทิศทาง
เดี๋ยวจะมีเด็กๆมาร่วมทำกิจกรรมร่วมกันกับเรานะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมรับชมและรับฟังกันนะครับ พร้อมกันแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมที่วันนี้เราจะมานำเสนอนะครับเชิญอาจารย์ต้าครับ
โอเคครับ ก็มาเดี๋ยวเราจะมากิจกรรม Group Drumming นะครับ ก็ตีกลองร่วมกันนะครับ ในอันแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะตีเป็น pattern เดียวกันไปก่อนนะครับ เริ่มเป็นจังหวะง่ายๆก่อนเป็น 1 2 3 4 เอ้า 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 แล้วเราก็หยุด ฮึบ โอ้โห เยี่ยมมากเลย เร็วมากนะครับ อันนี้เป็นเบอร์1นะครับ เราจะใช้จังหวะที่ง่ายที่สุดก่อนนะครับ โอเค อันที่2นะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มความยากไปนิดนึงนะครับ เป็น 1 2 3 และ 4 1 2 3 และ 4 เอ้า 1 2 3 และ 4
โอ้ 1 2 3 และ 4 1 2 4
1 2 3 และ 4 เอ้า1 2 3 และ 4 1 2 3 และ 4 แล้วเราก็หยุด แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็จะเร็วขึ้นไปอีกนะครับมันจะซอยจังหวะเข้าไปให้เพิ่มความยากก็จะเป็น 1 และ 2 และ 3 และ
ว้าว
4 1 และ 2 และ 3 และ 4 พร้อมยัง1และ 2 และ 3 และไป1และ 2 และ 3 และ 4 1 และ
และสี่
2 และ 3 และ 4 1และ 2และ 3 และ 4 1และ 2และ 3 และ 4 1และ 2และ 3 และ 4 แล้วเราก็หยุด โอเคอ่ะมี bonus round มี bonus round นิดหน่อย ทุกคนเอารัวเลยรัว
เอารัวรัวรัว
1 2 3 ไปรัว
รัว
แล้วเราก็หยุด แล้วก็รัว แล้วเราก็หยุด โอ้โหแล้วก็รัว
อ่า
แล้วเราก็
หยุด
ประมาณนี้นะครับ จังหวะของการเล่น group drumming เนาะอันนี้คือเป็นเลเวล1นะครับก็คือเหมือนเราเล่นพร้อมกันนะครับเดี๋ยวอย่างที่2นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไอ้ชุดจังหวะเมื่อกี้นี่แหละครับในการ เล่นไปทีละคนนะครับแต่พอเราเล่นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะต้องชี้ไปที่ว่าใครจะเป็นคนเล่นต่อนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทีละคนก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะตีก่อนนะครับแล้วค่อยส่งไปให้น้องๆนะครับ2 3เดี๋ยวรอก่อนนะ1 2 3 4แล้ว2 3 4 1 2 3 4แล้วเราก็หยุดไป
หนึ่งสองสาม
โอ้โหเร็วมาก
โอ
สอ้งสามสี่หนึ่งสองสามสี่แล้วเราก็หยุด
ส่งให้ครูปุ๊ <laughs> ต่อเลยหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่แล้วเราก็หยุดส่งให้
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง
โอ้ แล้วเราก็
แล้วเราก็หยุด
หยุด โอเค
อันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราลองเป็น3 pattern เลยนะก็คือ pattern ที่เราเล่นกันเมื่อกี้รูปแบบเมื่อกี้นี่แหละครับเดี๋ยวเราเป็นอันเบอร์2นะครับ1 2 3และ4พร้อมไป1 2 3และ 4 1 2 3 และ4
สามและสี่ สองสาม
1 2 3และ4แล้วเราก็หยุดโอเคไปทาง ปุ๊
หนึ่งสองสามและสี่หนึ่งสองสามและสี่หนึ่งสองสามแล้วสี่แล้วเราก็ส่งต่อ
หนึ่งสองสามและสี่หนึ่งสองสามและสี่แล้วเราก็หยุด
ส่งให้ใคร
ใครเหลือใครอีก <laughs> โอเค
เออ
หนึ่งสองสามและสี่หนึ่งสองสามและสี่หนึ่งสองสามและสี่แล้วเราก็หยุด
ปะปะ อ่าโอเคแล้วก็อันต่อไป1และ2และ3และ 4 1และ
โอ้
และสองและสามและ
2และ 3 และ 4 1 และ 2และ 3 และ 4แล้วเราก็หยุดอ่ะต่อเลย
หนึ่งและสองและสามและ ก็ หนึ่งและสองและสามและสี่หนึ่งและสองและสามและสี่หนึ่งและสองและสามและสี่แล้วเราก็หยุด
ส่งให้ใครส่งให้ใคร ซีรีน
หนึ่งและสองและสามและสี่หนึ่งและสองและสามและสี่หนึ่งและสองและสามและสี่แล้วเราก็หยุด
โอเค
เหลือใคร
แล้วใครอ้าวครูปุ๊ <laughs> สองและสามและสี่หนึ่งและสองและสามและสี่หนึ่งและสองและสามและสี่แล้วเราก็หยุด
โอเคอ่ะอันนี้bonus
อ่า
round สุดท้ายสั้นๆนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มรัวก่อน
รั่ว
ไป รัวเดี๋ยว ให้ใครต่อ
รั่ว
<laughs>
โอ้
โอเค อันนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอันสุดท้ายนะครับ จะเป็นการให้น้องๆนะครับ หรือว่าให้คนที่เล่นอยู่เล่นอะไรก็ได้ เดี๋ยวจะมีพวกเรานะครับหนึ่งคนเนี่ยคือเล่นอะไรก็ได้ <laughs> แต่ส่วนที่เหลือเนี่ยครับก็จะเล่นเป็นคุมจังหวะไว้ให้นะครับ
ตี
เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ครูปูนะครับ
ค้างไว้
แบบเล่นอะไรก็ได้นะครับ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวเราลองฟังดูนะ หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง
แต่ครูปูเล่นอะไรนะครับ Baby Shark Baby Shark นี่เลย
นี
ของครูปุ๊
่ ต่อเลย
อ่า
ส่งชัก เอา Baby Shark เหมือนกันอ๋อ
เอาไม่ชักปล่อยไม้
เพลงอื่นก็ได้นะ
อ่าสิรินเลือกเลยค่ะ
โอเคหยุดพร้อมกันเลย
โอ้โหเมื่อกี้มี Jingle Bell อยู่ด้วยแน่ๆเลยครู
<laughs> โอเค
เมื่อกี้หนูจริงกับ
ได้ยิน
<laughs> โอ้โ
เมื่อกี้หนู
ใช่ไหม
ห
ส่งยังแบ
เอาไม่ทรงอย่างแบดทรงอย่างแบด
<laughs>
อยากจะถามอาจารย์ต้าครับในกรณีที่ที่บ้านยังไม่มีเวลาไปซื้อกลองเลยครับเด็กๆอยากเล่นแล้วทำยังไงดีครับ
ครับ อาจจะต้องมีแบบว่าเป็นของ handmade ที่บ้านนิดหน่อยนะครับ
คล้ายๆอย่างนี้
ของ handmade เนาะของ handmade ถังสีอย่างเงี้ยแล้วก็คว่ำนะครับ มันจะมีที่เป็นพื้นหน้ากลองเนาะเราทำให้เราแบบกระทบสร้างเสียงได้นะครับ
อืม
หรือไม่ก็เป็นกะละมังก็ได้เหมือนกันกะละมังก็จะกว้างหน่อย
ครับ
อันนี้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของครอบครัว
เออ
<laughs> บางบ้านอาจจะโอเคนะครับก็ผมแนะนำว่าเอาพอประมาณเนาะไม่ต้องตีจนพังก็ได้
ครับ โอเค
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นกระดาษลังอะไรพวกเนี้ยคว่ำแล้วก็ใช้ไม้ตีก็ได้ก็จะมีเสียงเหมือนกัน
อืม ที่แข็งแรงแข็งแรง
ใช่ดังปรอกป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 อกทำเสียงได้เหมือนกันครับผม
อืม ครับ เอาละครับ เมื่อกี้เราตีกลองไปแล้วนะครับ ใช้จังหวะใช้กลองนะครับ ต่อไปเราใช้ผ้านะครับนะซึ่งผ้านี้ก็จะเป็นเรียกว่าผ้าสครับ จะเป็นผ้าบางๆนะครับ มองเห็นได้โปร่ง แล้วก็ที่สำคัญคือ โยนได้แล้วมันจะมีน้ำหนักสามารถจับเก็บได้นะครับ ถ้าผ้าหนักๆก็หล่นทันทีเลยนะ เอาล่ะ แต่ถ้าสมมุตินะครับเราไม่มีผ้าอย่างนี้จริงๆนะเราทำยังไงดีครับอาจารย์ต้า
ก็อาจจะเป็นผ้าที่บ้านที่มีคุณสมบัติแบบค่อนข้างบางเนาะครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาลองทำกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวเชิญอาจารย์ต้านะครับ
ได้เลยนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมโยนผ้านะครับ เราก็จะมีเพลงมาคอยกำกับเนาะอ่ะเดี๋ยวเราหยิบผ้าก่อนเนาะ
จิบแล้ว
โอเคหยิบแล้ว <laughs> พร้อมยัง พร้อมยัง โอเค เต็มตัว เรามายกผ้าขึ้น แล้วเราก็เอาผ้าลง เรามายกผ้าขึ้น แล้วเราก็เอาผ้าลง สะบัดผ้าไปทางซ้ายสะบัดผ้าไปทางขวา สะบัดผ้าไปข้างหน้า แล้วสะบัดผ้าไปข้างหลัง เอ้านับหนึ่งสองสามแล้วเราก็โย
โย
น นับหนึ่ง สองสามแล้วเราก็โยน อีกรอบหนึ่งเร็วขึ้น เรามายกผ้าขึ้น แล้วเรามาเอาผ้าลง เอ้า เรามายกผ้าขึ้น แล้วเราก็เอาผ้าลง สะบัดผ้าไปทางซ้ายสะบัดผ้าไปทางขวา
ซ้าย
สะบัดผ้าไปข้างหน้า แล้วสะบัดผ้าไปข้างหลังเอ้านับหนึ่ง
ไปข้างหลัง เตรียมตัวโยนโยนโยน
สองสามแล้วเราก็โยน เดี๋ยวขั้นต่อไปนะครับ เราก็จะเพิ่มความยากขึ้นหน่อยนะครับ เราจะโยนไม่ให้ตกพื้นฟึบฟึบฟึบทำแบบนี้ นับหนึ่ง
โยนไม่ให้ตกพื้นนะครับ
สอง สามแล้วเราก็โยนแล้วเราก็โยน
โอ้ย ก่อนเว้
แล้วเราก็โยน
ย เฮ้
แล้วเราก็โยน
ย ก็ โยนห้ามตกพื้นนะตกพื้น
แล้วเราก็โยน แล้วเราก็โยน
โยน
แล้วเราก็โยนแล้วเราก็หยุด
ตกพื้นหรือเปล่า เราก็ ยึบ
โอเคทำได้ดีมากอ่ะอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ยากที่สุดแล้วคือโยนใส่มือเพื่อน
โอ้
นะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคิวให้แล้วกันง่ายได้ง่ายกว่านะครับอ้าวหนึ่ง
โยนให้ไกลก่อน
สองสามแล้วเราก็โยน
เอา
อ้าวหนึ่ง
อ๋อ
สอง
ผัดกัน
สามแล้วเราก็โย
อุ้ย
น
สีชมพูสีชมพู
แล้วเราก็โย
โยน
น แล้วเราก็โยน
เราก็โยน
แล้วเราก็โยน แล้วเราก็โยน แล้วเราก็โยน
เอ้า
อะโยน
เอ้า โยน
รัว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 
ของครูล่ะเอ้าฮึช
แล้วเราก็หยุด
หยุด <laughs> เกือบโยน
โอเคประมาณนี้นะครับ ก็จะมีอยู่3เลเวลเนาะเลเวลแรกก็คือเหมือนเราเป็นเพลงไปเลยตามเพลงนะครับ อันที่ 2 ก็คือเราโยน balance นะครับ ทำร่วมแล้วก็อันสุดท้ายคือเราจะมีส่วนร่วมกับเพื่อนๆนะครับก็คือว่า โยนใส่มือเพื่อนนะครับ เพื่อนก็รอรับเพื่อนก็โยนใส่มืออีกคนหนึ่งต่อไปได้นะครับ จะได้ มีการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆในกลุ่มมากขึ้นเนาะถ้าในกรณีที่ เราไม่มีเครื่องดนตรีไม่มีกีตาร์ไม่มั่นใจในทักษะการเล่นดนตรีนะครับ เราก็จะมีให้ 2 ทางเลือกนะครับ ก็คือว่าเราอาจจะร้องประกอบกับจังหวะนะครับ เหมือนเราตบมือ เรามายกผ้าขึ้น แล้วเรามาเอาผ้าลง เรามายกผ้าขึ้น แล้วเราก็เอาผ้าลงประมาณนี้ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนเราก็มีผ้ามาเป็นโมเดลให้เขาเลยนะครับ เป็นตัวอย่างให้เขาเลยคุณ <laughs> เดี๋ยวเราทำพร้อมกันนะ
อ่า
1 2 เรามายกผ้าขึ้น แล้วเรามาเอาผ้าลง เรามายกผ้าขึ้น แล้วเราก็เอาผ้าลง 1 2 3แล้วเราก็โยน แล้วเราก็โยน แล้วเราก็โยน แล้วเราก็หยุด
<laughs> โยนทุกคนเลย
<laughs> ประมาณนี้ครับ
วันนี้นะครับเราได้เข้าใจนะครับดนตรีบำบัดสำหรับการนำไปใช้ในเรื่องทักษะสังคมแล้วก็ความสัมพันธ์นะครับ คิดว่าหลาย ๆ ครอบครัวนะครับ สามารถนำดนตรีไปใช้นะครับ อยากให้ลองไปใช้จริง ๆ นะครับ เด็ก ๆ จะได้เพิ่มทักษะนี้แล้วก็สนุกด้วยสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยนะครับ EP ต่อไปน่าสนใจมากนะครับ เพราะเราจะขยับขึ้นไปนะครับ เป็นเด็กวัยรุ่นแล้วก็ผู้ใหญ่วัยทำงานนะครับ ดนตรีจะไปช่วยยังไงได้บ้างนะครับ มีหลายหัวข้อที่น่าสนใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ ในช่อง Mahidol Music Channel นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ต้านนะครับ ที่มาให้ข้อมูลและให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับ วันนี้เราสองคนนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ